สบายดียามเช้าทุกคนมื้อนี้ยังบ่ทันได้ออกป่าเนาะนั่งอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเออเวียกงานเฮาก็ ยังบ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะยังคาเวียกอยู่ทุกคนเอ้ย คาดว่าบ่เกินกะมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละเนาะจังสิได้ขึ้น ตื่นมายามเช้ามื้อนี้อากาศเปลี่ยนนะทุกคนอากาศเย็นเนาะอยู่บ้านเฮาก็เย็น เออ คิดว่าสิเย็นแต่หลังภูนะบ้านเฮาก็เย็นคือกันทุกคนบางทีพู้นน่ะหมอกพู้น เริ่มมีหมอก เริ่มมีหมอกยามเช้านะเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูปลายฝนนะ อากาศเลย ค่อนข้างสิเย็นเนาะ งัวควายก็บ่ทันได้ออกทุกคนเอ้ย เช็ดสวยแหละ อืม ได้ตู้ โอ้ย หญ้าโยงให้กินก็บ่ค่อยมีดอกเหียนไปเบิดแหละ งัวควายมันหลายโตเนาะแต่ว่าเดินเฮามันก็น้อย บ่มีหม้องผูก ลงมาจอบเบิ่งข้าวก่อนทุกคนเอ้ย ไปแต่ผู้เนาะบ่ได้ค่อยลงมาจอบเบิ่ง เฮาสิมาเป่งน้ำออกนะเพราะว่าข้าวเฮานี่ก็เริ่มสีเหลืองแล้วเออพอเหมาไปเบิดแล้วได้ทุกคน ตัวเหลืองก็เหลือง นี่ ป๊าดโธ่ เบิ่งไก่ลงมาเฮ็ดนี่ทุกคนเอ้ย จักไก่จักเป็ดนะหักไปเบิดเลย ข้าวปีนี้มันก็สุกบ่ค่อยเสมอปานใดเนาะเพราะว่าเพียมันลงนะ นี่คือแนวนี้แหละ มีหมองเขียวแล้วก็หมองเหลือง สุกบ่เสมอมันติดเพีย มีแต่ไก่ หักลงหักลงนี่ มองนี่ ยังเขียวอยู่เนาะแต่มองนี่เหลืองไปเบิดเลย ที่จริงมันเป็นข้าวพันธุ์อันเดียวกันหั่นแหละเนาะแต่ว่า แถวนี้มันติดเพียนะมันสุกนำบ่ทันหมู่ เฮาสิขุดเป่งน้ำออก เพื่อว่าจักหน่อยเฮาเก็บเกี่ยวแล้วเฮาบ่อยากย่างน้ำนะข้าวเฮาสิเปียก เลาะหาเป่งน้ำ บัดยามเกี่ยวแล้วขี้คร้านนั่น ย่างขี้ต้มทุกคน ข้าวปีนี้บ่ค่อยงามปานใดทุกคน สู้ปีกายบ่ได้เนาะปีนี้เพลี้ยลงหนักแฮงอีหลีปีนี้ ไร่ใหญ่ๆนี่ก็เคยงามก็บ่งามนะ ลุบเบิดแถวนี้ มีแต่เพลี้ยลงเบิ่งตินี่ แดงไปเบิดเลยนี่ ปีกายนี่หนาถีบได้แถวนี้แถวไร่ใหญ่นี่ทุกคน ปีนี้ก็บ่ส่งสิได้ค้ำได้ขายนำหมู่ดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่งาม เพลี้ยมันเฮ็ดหนักหลายปีนี้หยังวะ สิพอได้แต่อยู่แต่กินนั่นแหละข้าวน้ำทำปลาก็ได้ปีนี้ เอาหลังจากที่เลาะเบิ่งน้ำไร่น้ำนาแล้วแล้วก็ สิมาเปลี่ยนอาชีพใหม่ทุกคน เออ มาทำธุรกิจมืดทุกคนเอ้ย จกเตาถ่านนะ นี่ จกกับเมียนะแม่น้องมิวเพิ่น
มันวางเก่าปะ
อืมนี่จอวางเก่านี่แหละ
เห็นบ่ได้หรอกมัน
เออ เอารอบนี้สิเป็นจังใด เที่ยววังก้อนนะโอ้ยยังวะ มาแต่ไปผู้เนาะ
แม่นบ่เลย บ่แม่นวางนี่
อัดไว้แล้วแล้วก็บ่ได้จอบ มันบ่ใหม่ซ้ำแต่ว่ารอบนี้
หึ
เบิ่งว่าสิได้หลายปานใด
วางนี่คือบ่
เฮ้ย โอ้หมองเก่ามัน
อืมบางอันนี้ก็มันคือบ่แตกว่ะ อืมคือสิงามอยู่เด้อ
ได้บ่หาหกสอบรอบนี้ ปากที่แหละ
เอา
เบิ่งรอบนี้ โอ้ ยังมีอ้ายหอนอยู่จะว่าบ่ทันได้ดับบ่จักไผ นี่แตกเลย
อ้าว
โอ้
เอาออกเบิดก่อนติ
ตายจะมาหอนแท้ มาเกี่ยม น้ำเด้อ ถือว่างามอยู่ทุกคน เออรอบนี้หันบ่ฮู้ว่าสิไหม้สุดหรือบ่สุดเด้ ย่านว่าทางลุ่มมันยังไหม้บ่สุดก็มีเนาะอ่ะจังหน่อยเฮาจกเบิ่ง แป้งล่างแล้วบาดนี้ แป้งล่างที่เขาเต้า คืออยากมุ่นว่ะ
มอดบ่ เป็นน้ำหมักมันบ่จัก เอาโป้งที่ยับยับลงดุมนะ ยังสันหนึ่งบ่ฮะ สิบ่ได้ว่าจะ สิไปสอบ ไม่เบิดบ่ สุดบ่
บ่ไหวทุกคนฮ้อนหลาย มันเอานะเพราะว่าไผมันก็มอดบ่ทันได้เบิดเตามันพิวนะไผก็เลยมอดบ่เบิด เข้าไปก็ฮ้อนเนาะ แต่ก็บ่ทันได้หลายสอบดอกนี่ มันก็เก็บได้สามสอบนะ บ่ได้บ่หกเจ็ดสอบเนาะ บ่งามปานใดนะเพราะว่าเตามันผิวแหละมันสิมุน มุนหลายกว่า มุนหลายกว่าเป็นก้อน
เสียดายดีเนาะ คันมันบ่ม่วนนี่สิได้หลายสอบ อันนี้มัน
อยู่ จูดแล้วก็อัดไว้บ่ได้ลำไรน้ำมันนะไปทางอื่น ไปใช้เฮยแบ่เฮาแม่หนึ่งเฮ้ย
แหน่ก็จังว่ามันลุกบ่ได้
มาครบบ่
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบขาลอยทางหน้าย่างไปหน่อยหนึ่งแล้วมันก็พับลง มันเป็นอิหยังเพราะว่ามันผิดกรรมบ่
แอะ แอะ แอะ
สิได้บ่สิบสอบแนวนี้คือว่าหมุนคักหมุนแน่
อ๋อ เอ้ยสำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้ โอ้ ได้หนวดใหม่เลย <laughs> ไปหาลูกลูกจนบ่จื้อหน้าพ่อแล้วแนวนี้ หม่อมแม่มไปเบิดเลย นี่แหละ ได้บ่หกเจ็ดสอบ สิประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะสรุปแล้วก็คือเฮาได้เจ็ดสอบนะทุกคน นี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เบิ่งที่หน้าตาทุกคนเลยบ่เป็นตาเอาเลยเนาะเอาเอาบัดนี้คลิปวิดีโอนี่ก็นายพรานสิปิดไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะขอตัวไปอาบน้ำก่อนเอาพ้อกันคลิปหน้าทุกคน